ดอกบานชื่น ดอกบานชื่นเป็นไม้มงคลที่มีความเชื่อว่าจะช่วยให้ครอบครัวที่ปลูกต้นบานชื่น ร่มเย็นเป็นสุข ตามชื่นของดอกไม้ว่าบานชื่นล่ะครับ นอกจากนั้นต้นบานชื่นเองก็เป็นต้นไม้ที่ดูแลง่ายราวกับเป็นคนง่ายๆ ที่จะปลูกที่กระถางก็ได้ จะปลูกลงดินก็ดี แถมยังโตง่ายไม่ต้องดูแลมาก และที่สำคัญที่สุดนะครับ ก็คือเขาออกดอกเร็วมาก สำหรับวิธีการดูแลก็ไม่ยากเลยนะครับ ต้นบานชื่นเนี่ยควรจะปลูกในที่กลางแจ้ง เพราะว่าเป็นต้นไม้ที่ชอบแดดจัดๆ ยิ่งแดดจัดยิ่งดีนะครับ ยิ่งออกดอกไวด้วย สำหรับเรื่องน้ำแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องให้เยอะนะครับ เขาไม่ชอบดินที่มีน้ำขังหรือแฉะเกินไป เขาชอบดินร่วนปนทราย และวิธีการปลูกก็ควรจะปลูกจากเมล็ดนะครับ เพราะว่าปลูกง่าย ตัวต้นดอกบานชื่นเองก็เป็นไม้ล้มลุก ก็จะมีอายุสั้น เวลาเขาโรย ก็จะมีเมล็ดให้เก็บเพื่อไปปลูกต่อได้ครับ สำหรับดอกบานชื่นสวยๆเนี่ย เป็นที่ชอบใจของคนทั้งหลาย ไม่ว่าจะอยู่ประเทศไทยหรือว่าในต่างประเทศ ทุกคนชอบปลูกดอกบานชื่น ก็เพราะว่าเป็นดอกไม้ที่ออกดอกง่ายและมีดอกเกือบทุกสีเลยครับ อยากได้สีไหนก็ปลูกกันเลย แต่ว่าจะมีอยู่สีเดียวที่ตอนนี้ยังปลูกกันไม่ได้ครับ นั่นก็คือดอกบานชื่นสีฟ้า ข้อมูลนี้ก็ได้ยินมันมาตั้งนานแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าปัจจุบันจะมีใครที่สามารถเพาะพันธุ์ดอกบานชื่นสีฟ้ากันได้แล้วหรือยัง ดอกบานชื่นเป็นไม้ล้มลุก ดังนั้นเราควรปลูกทดแทนบ่อยๆ หรือว่าเมื่อเห็นว่าดอกแก่แล้ว มีเมล็ดแล้ว เราก็ควรเก็บเมล็ดไปปลูกเรื่อยๆเลยครับ ไม่อย่างนั้นพอต้นบานชื่นแก่ตายหมด สวนดอกบานชื่นเราอาจจะมีต้นบานชื่นที่ขึ้นเองไม่สวย คือขึ้นไม่เป็นแนวตามที่เราอยากได้ครับ แต่ว่าถ้าท่านไหนคิดว่าจะไม่ปลูกเอง หรือว่าหาหน่อลำบาก ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาดูนะครับในใต้คลิป เดี๋ยวผมจะแนะนำสถานที่ที่จะซื้อได้ในราคาที่ไม่แพง แล้วก็ลองหาซื้อกันดูนะครับ แล้วก็ลองปลูกแล้วเอามาโชว์กันในคอมเมนต์กันนะครับ การปลูกต้นไม้ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ดีสำหรับผู้ที่มีเวลาว่างนะฮะ นอกจากจะดูแลสุขภาพตัวเองแล้ว ถ้าเราปลูกต้นไม้เนี่ย เราก็จะได้สูดอากาศที่ดี คนในบ้านก็ได้เห็นของสวยงาม ซึ่งคือต้นไม้นี่แหละ แล้วก็อยู่แล้วอารมณ์ดี ยิ่งเป็นต้นไม้ที่มีชื่อมงคลยิ่งแล้ว ก็จะยิ่งทำให้คนในบ้านรู้สึกดียิ่งขึ้น ต้นไม้ที่มีชื่อมงคลก็จะมีสตอรี่แล้วก็มีเรื่องให้เราเล่าสู่กันฟังในครอบครัวนะครับ ก่อนจากกัน รบกวนทุกท่านถ้าชอบคลิปก็กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ขอบคุณครับ